สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ พาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศงานประเพณีลอยกระทงที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้ค่ะ ภายใต้คอนเซปต์สายน้ำสายชีวิตเมืองสุพรรณบุรีประจำปีพ.ศ. 2564 ค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่บริเวณศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยนะครับ หลังวัดป่าเลไลวรวิหาร ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 18 และก็วันนี้ 19 นะครับ ตรงสถานที่แห่งนี้นะครับ มีการจัดงาน ลอยกระทงนะครับลอยกระทงของจังหวัดสุพรรณบุรี สายน้ำสายชีวิตเมืองสุพรรณประจำปี 2564 นะครับในการจัดงานลอยกระทง ที่นี่มีการจัดทุกปีนะครับเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของชาวไทยของเรานะครับ การจัดประเพณีลอยกระทงนั้นก็เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนทั้งหลายเนี่ยที่ตลอดปีได้ใช้ ลำน้ำใช้แม่น้ำในการดื่มในการกินในการ ทำการเกษตรต่างๆเหมือนกับพระราชดำรัสของพระพันปีหลวงนะครับที่บอกว่าน้ำ คือชีวิต และน้ำเป็นชีวิตของเราทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องดูแลรักษาน้ำแล้วก็แสดงความกตัญญูกับน้ำในวันลอยกระทงนะครับมีการขอขมาแม่พระคงคาในวันลอยกระทงของเราเพื่อให้เรานึกถึงว่าเรา ต้องดูแลแม่น้ำแม่น้ำสายน้ำมีพระคุณกับพวกเราทุกคนให้เราได้มีชีวิตอยู่ เราจึงจัดงานนี้ขึ้นนะครับแต่ในปีนี้เนื่องจากว่ามันอยู่ในช่วงการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิดอาจจะทำให้ผู้ที่มาเที่ยวงานเนี่ย อาจจะไม่สะดวกสบายไปบ้างนะครับเนื่องจากว่าทางเราต้องจัดเจ้าหน้าที่ในการดูแลป้องกันมาตรการในด้านโควิดต่างๆนะครับตั้งแต่ทางเข้าเราก็ต้องมีการสแกน QR code นะครับมีการ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์มีการตรวจวัดอุณหภูมินะครับแม่ค้าแม่ขายที่มาในงานมาร่วมกิจกรรมก็ต้องมีการตรวจนะครับในเรื่องของการได้รับวัคซีนหรือว่าได้รับ ตรวจ ATK นะครับเพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของโควิด -19 นะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้จัดขึ้นมาเลยเนี่ย ถือว่าเราก็อาจจะขาดกิจกรรมประเพณีที่ดี ที่เราสืบสานกันมาตลอดและอีกประการหนึ่งทางรัฐบาลตอนนี้ก็อยากให้ทุกภาคส่วนเนี่ยเริ่มเดินเริ่มขับเคลื่อนไปเพื่อใช้ชีวิตร่วมกับโควิดเพราะว่าโควิดจะอยู่กับเรา อีกนานอาจจะเป็นโรคประจำถิ่นก็ได้นะครับถ้าเราส่วนอื่นเราไม่ขยับเนี่ย มันก็จะค่อยถดถอยลงไปอย่างเช่นเศรษฐกิจที่เราพบเจอกันนะมัน เริ่มแย่ลงแย่ลงถ้าเราไม่มีกิจกรรมในด้านอื่นๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้นะครับในเรื่องของวัคซีนเนี่ยจังหวัดสุพรรณบุรีเราก็ฉีดเกือบ 60% แล้ว ในภาพรวมของประชากรทั้งจังหวัดนั้นเราก็มั่นใจว่าเราจัดงานนี้ได้นะครับโดยมีการใช้มาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเข้มงวดเพราะฉะนั้นผู้ที่มาเที่ยวงานในปีนี้อาจจะ ลดความสนุกไปนิดนึงถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาแต่ก็อย่างไรเรายังได้ สืบสานประเพณีวัฒนธรรมในการลอยกระทงของจังหวัดสุพรรณบุรีณที่สวนอนุรักษ์พันธุ์กล้วยที่นี่ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิธการคุณวัชรกิจค่ะ วัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี ค่ะ ในวันนี้นะคะก็ จะมาขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดใกล้เคียงได้มาเที่ยวงานประเพณีลอยกระทง สายน้ำสายชีวิตเมืองสุพรรณบุรี นะคะ ประเพณีลอยกระทง ถือว่าเป็นประเพณีเก่าแก่มีมาตั้งแต่สมัยในอดีต ตั้งแต่สมัยสุโขทัยมาจนถึงปัจจุบัน มีวัตถุประสงค์เพื่อขอขมาแม่น้ำคงคานะคะ ในกรณีที่เราไปทำความเสื่อมเสีย ทิ้งสิ่งปฏิกูล และเป็นการขอบคุณแม่น้ำที่อำนวยประโยชน์ ในการดำรงชีวิต มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมในฐานะที่เป็นหน่วยงาน ในการอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมนะคะ ก็ให้การ สนับสนุนส่งเสริมในการจัดงานประเพณีลอยกระทงในครั้งนี้ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ ก็จะให้ใช้ชื่อว่าลอยกระทงวิถีใหม่สืบสานวัฒนธรรมไทย นะคะ ดังนั้นสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีจึงร่วมกับ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรี วิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิและวัดป่าเลไล จัดงานประเพณีลอยกระทง สายน้ำสายชีวิตสุพรรณบุรีขึ้นระหว่างวันที่ 18 และ 19 พฤศจิกายน 2564 นะคะ กิจกรรมที่สำคัญภายในงาน เราจะมีการเสวนา อารยธรรมสายน้ำสายชีวิตเมืองสุพรรณบุรี การแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดสุพรรณบุรี การประกวดกระทง การประกวดขุนแผนนางพิมพ์ในบุคคลคนเดียวกัน นะคะ และที่สำคัญ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป จะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิด กิจกรรมในครั้งนี้ และให้เกียรติ เฝ้าชมการประกวด ทั้งการประกวดกระทงและการประกวดขุนแผนนางพิมพ์ ท่านจะอยู่กับเราจนจบงาน เพื่อรอมอบรางวัลให้กับ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ก็ ต้อง ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีและชาวจังหวัดใกล้เคียงได้มาเที่ยวงานสืบสานประเพณีลอยกระทงณศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรี ซึ่งปีนี้จัดเป็นปีที่2แล้ว ในปีต่อไปเราวางแผนกันไว้แล้วว่าจะจัดอีก เพราะฉะนั้นในปีหน้าก็ไว้พบกันที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีนะคะ กับงานประเพณีลอยกระทงสายน้ำสายชีวิตเมืองสุพรรณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับคุณ รักใครเชียร์ใครส่งเสียงกรี๊ดกราร์ดได้หวีดร้องได้เต็มที่ ตอนนี้เราอยู่ในภาพนางพิมพ์นะฮะ อีกสักครู่ตอนเป็นขุนแผนเราจะกรี๊ดกันดังมาก
เพราะว่าขุนแผนกับนางพิมพ์เป็นรักแรกครับ แล้วก็ยังมีบุตรด้วยกันที่เกิดจากความรักนะครับ โดนัทเชื่อว่านะครับไม่มีใครอยากจะอยู่กับคนที่เราไม่ได้รัก แต่ตามบริบทของในวรรณคดีนะครับทำให้นางพิมพ์เนี่ยจะต้องไปอยู่กับขุนช้างด้วยข้อตกลงบางอย่างนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่ได้อยากจะไปจนเกิดโศกนาฏกรรมนั่นก็คือการประหารนางพิมพิลาไลยได้โดนตราหน้าจากสังคมว่าเป็นหญิงสองใจนะครับ จนสามารถนำมาสอนคนในปัจจุบันได้ถึงความยุติธรรมนะครับ ในระบบต่างๆ ซึ่ง ท้ายสุดแล้วนะครับ ความรักที่ดีที่สุดก็คือความรักที่เรามีสิทธิ์เลือกคู่ครองของเราจากใจที่เรามีความสุข นั่นก็คือความรักจากขุนแผนกับนางพิมพ์ครับ ขอบคุณครับ
และคะแนนคือ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่ผ่านมายังจังหวัดสุพรรณบุรีก็อย่าลืมแวะมาที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้นะคะ ที่นี่มีอาหารอร่อยๆมีกล้วยมากกว่า100 สายพันธุ์ให้คุณผู้ชมได้ศึกษาค่ะ อยู่หลังวัดป่าเลไลวรวิหารนะคะ แล้วพบกันใหม่ลอยกระทงปีหน้านะคะ ปี 2565 ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้นะคะ ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะโปรดติดตามค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง 5 ทุกๆวันเสาร์ ในเวลา 5:00 ถึง 5:30 อยู่ในขณะนี้ ขอความสุขความสวัสดี ความเจริญในธรรม ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงานและกิจการทั้งหลายทั้งปวง ขอจงบังเกิดขึ้นและบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์มาโดยตลอดนะ แล้วก็โยมในช่วงนี้ก็เข้าเดือน ธันวาคมเป็นเดือนสำคัญอีกเดือนหนึ่ง ที่เราท่านทั้งหลายจะปล่อยปละละเลยให้เดือนนี้ผ่านพ้นไปโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเป็นประโยชน์ แก่ตัวเอง แก่สังคม แก่ประเทศชาติแก่ศาสนาแล้ว ชีวิตเราก็จะไร้ค่าไร้ราคาไร้ประโยชน์ เพราะเดือนธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายแล้ว แล้วก็เป็นเดือนสำคัญที่สุดที่เราท่านทั้งหลายจะปล่อยปละละเลยไม่ได้ เพราะอะไรโยม เพราะวันที่ 5 ธันวาคมนี้ เป็นวัน ดินโลกหรือแผ่นดินโลก หรือวันพระราชสมภพ ขององค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์สมเด็จพ่อของเรา คือองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพ่อของเราซึ่งแผ่บารมีปกป้องคุ้มครอง เราท่านทั้งหลายให้อยู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขด้วยความผาสุกมาโดยตลอด พระองค์ทรงห่วงใยประชาชนคนทั้งประเทศ แม้แต่จะต่างเชื้อชาติต่างศาสนาหรือแม้แต่ไม่มีเชื้อชาติไม่มีศาสนาเป็นพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูหรือว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตาม พระองค์ไม่เคยทรงรังเกียจประสบนิกร กับมีความห่วงใยกับประชาชนคนรากหญ้าตาดำๆสถานที่ใดตกระกำลำบากทุกข์ยากเดือดร้อนพระองค์ต้องทรงเสด็จไป ทรงเสด็จไป ทอดพระเนตรดูว่าสถานที่ใดตกระกำลำบากทุกข์ยากเดือดร้อนพระองค์เสด็จไปแล้ว ทรงสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ทรง ขุดบ่อน้ำทรงทำทุกสิ่งทุกอย่าง แนะนำอาชีพ ประชาชนคนทั้งหลายที่ ตกระกำลำบากทุกข์ยากเดือดร้อน จริงๆแล้วพระองค์ จะประทับอยู่ในเวียงวังในพระราชวังก็ได้แต่พระองค์ไม่ทรงประทับอยู่กับทรงมีความห่วงใยพวกเรา ปวงชนชาวไทยทั้งชาติ ฉะนั้นเมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตสู่สวรรคาลัยแล้ว เราต้องน้อมระลึกนึกถึงพระบารมีของพระองค์ แล้วก็ตั้งใจสร้าง บุญกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้เต็มกำลังเต็มความสามารถ แล้วก็น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมเอาบุญกุศลคุณงามความดีบารมีที่เรากระทำแล้วนี้ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมอธิษฐานจิตขอบุญกุศลที่เรากระทำถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านนะ ในท้ายที่สุดนี้เกล้าพร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพ ให้ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้ขอให้ทุกท่านจงประสบความสุขความเจริญขอจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดถ้าว่าเป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบไปด้วยสิ่งที่ควรและไม่เหลือวิสัยแล้วก็ขอความปรารถนาของคุณโยมนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ และจงพลันสำเร็จสมดังความปรารถนา จงทุกประการเทอญ ขอเจริญพร
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่ผ่านมายังบางขุนเทียนชายทะเล ก็อย่าลืมแวะมาที่ซอยเทียนทะเล 19 นะคะ เชิญชวนเข้ามากราบขอพรหลวงพ่อโตมาไถ่ชีวิตโคกระบือ มาให้อาหารปลา และมาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันค่ะ หากท่านมาไม่ถูกสามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0875005800 ค่ะ สำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้ว แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
108 1,009เราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ